เอาละในคลิปนี้เนี่ย มันจะเป็นคลิปที่ผมได้ไปเจอกับ deck Dragon Tail แล้วก็ได้มีโอกาสตีกันแบบ best of three ก็คือตีกัน สาม ตาอะนะ ก็เลยอยากที่จะเอา gameplay replay ที่เจอกับ Dragon Tail เนี่ย มาให้ดูกันว่าอาการมันเป็นประมาณไหนอะไรยังไง แล้วผมเห็นจุดอ่อนจุดแข็งอะไรบ้าง จากไอตัว deck Dragon Tail เนี่ยเนาะ และ deck ที่ผมเล่นในคลิปเนี่ย ก็จะเป็น Mikanko Phantom Knight ครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเจอกับ Dragon Tail แล้วมันจะออกมาสภาพไหน มาเรามาดูเกมแรกกัน ในเกมแรกเนี่ย ฝั่งผมได้เริ่มก่อนก็จริงแต่ว่าเนี่ยเนาะเจอเขาปาฟัวลอสใส่ นั่นทำให้ผมต้องเอ่อเล่นแบบ safe safe น้อยๆ ด้วยการ normal ทอนสเกลโยน Ancient Cloak กับ Silent Boots ลงหลุม แล้วก็ให้ Silent Boots เนี่ย search Fog Blade แล้วก็หมอบ สาม ผ่าน ที่หมอบไว้ก็จะมีตัว Ceremony แล้วก็ Spirit Walk แล้วก็ตัว Fog Blade Fog Blade ก็ negate effect ของ monster บนบอร์ดได้หนึ่งตัวหนึ่งที แล้วก็ไอ Ceremony เนี่ยสามารถ special Mikanko monster จากมือได้ก็โดดฮาเระจากมือได้แบบเนี้ยเนาะแล้วก็ไอ Spirit Walk เนี่ยสามารถกินมอนฝั่งตรงข้าม หนึ่ง ตัว มาเป็นการ์ดสวมใส่ให้กับ monster มิคังโกะบนบอร์ดได้อะไรแบบนั้น ทีนี้พอเข้า turn ของฝั่งตรงข้าม เขาก็activate ตัวราฮู Dragon Tail มา ไอ้การ์ดใบนี้เนี่ยเป็น fusion spell เนาะที่สามารถที่จะ fusion summon เอาตัว Dragon Tail Fusion Monster ออกมาจาก Extra Deck ได้ หนึ่ง ตัวโดยการใช้วัตถุดิบจากมือ deck หรือว่าบน field อืมผมก็เปิด Ceremony โดดฮาริจังจากมือไป แล้วก็ฝั่งเขาก็ฟิวชั่นเอาอาร์ทาริออนออกมา โดยการใช้วัตถุดิบจากมือเป็น Regenesis Dragon ตัวนี้ แล้วก็ไอ้ Dragon Tail Urgula ใบเนี่ยเนาะ Urgula เนี่ยเป็นการ์ดที่ถ้าเกิดว่ามันลงหลุมในฐานะ Fusion Material อ่ะเขาสามารถที่จะ set Dragon Tail Spell Trap ได้หนึ่งใบจากไอ deck แล้วก็ได้ยิง Spell Trap หนึ่งใบบนบอร์ดด้วย แล้วก็เวลาที่มันอยู่ในสุสานเนี่ย เขาสามารถที่จะ target Dragon Tail Spellcaster ที่อยู่ในสุสานหนึ่งตัว แล้วเอาใบเนี่ยกลับเข้าก้น deck แล้วเก็บไอ้ตัวที่ใบนี้มัน target อะกลับขึ้นมือได้แบบนั้นนะเนาะ ก็ basically มันคือการ์ดที่หาของให้ได้ แล้วก็ยิงการ์ดให้ได้ด้วย แล้วก็คืนของให้ได้ด้วย เป็นการ์ดที่เก่งมากๆ เออมันดีมากๆเลยเวลาที่เริ่มก่อนแล้วก็เริ่มหลังด้วยเนาะ อืม ทีนี้อาร์ทาริออน chain หนึ่งแล้วก็ chain สองเป็นเออร์กูล่า chain สามก็เป็น Spirit Walk เนาะ ไอตัวอาร์ทาริออนเนี่ย ตอนที่มัน fusion summon ออกมาเนี่ยเขาสามารถที่จะเด้งการ์ดจากบน field หรือว่าในหลุมกลับขึ้นมือได้ ตามจำนวนวัตถุดิบที่ Fusion Summon มันออกมาที่ที่เป็นวัตถุดิบที่ใช้จากบนมือนะ แล้วก็ chain สองเออร์กูล่าเมื่อกี้เนาะที่ที่ยิง spell trap ได้หนึ่งใบ นั่นทำให้ผมต้องเปิด Spirit Walk ไปเพื่อกินไอตัวอาร์ทาริออนมา อืม คือ <coughs> เราไม่รู้ว่าเขาจะสุ่มโดนตัว Spirit Walk หรือ Fog Blade อะไรพวกเนี้ยเนาะ อืม ก็เลยต้อง chain สวนไป แล้วฝั่งเขาก็เนี่ยครับ มีเฟมิน่าที่สามารถที่จะไอ chain สวนฝั่งเรามาได้เช่นเดียวกัน คือใบเนี่ยมันมี text ที่เขาสามารถที่จะ Quick Effect discard การ์ดใบนี้จากมือลงหลุมไปแล้วก็ Fusion Summon เอา Dragon หรือว่า Spellcaster Monster จาก Extra Deck ออกมาได้ที่เป็น Fusion Monster นะ โดยการใช้วัตถุดิบจากไอ้บนมือหรือว่าบน field อะเนาะ <coughs> โอ้ยคอแห้ง โทษที แบบกลัวมาก ก็เอาตัวกาเมลออกมาครับ แล้วก็ไอเออร์กูล่าก็เซตเป็น เค ทู Dragon Tail แล้วก็ยิง Fog Blade ของผมอะเนาะ ทีนี้เขาก็เด้งตัวฮาเรขึ้นมือใช่ปะ แล้วเออร์กูล่าก็เก็บตัวเฟมิน่าขึ้นมือ แล้วไอตัวอันเนี้ยกาเมลอะก็มีเทคที่บอกว่า ถ้าเกิดว่ามี Dragon Tail Card Activate Effect Quick Effect เขาสามารถที่จะ target การ์ดหนึ่งใบที่ฝั่งตรงข้าม control แล้วก็ยิงทิ้งได้ เขาก็ยิงทอนสเกลผมทิ้งอะเนาะอืม เราเก็บเฟมิน่าขึ้นมือแล้วก็เอ่อใช้ เค ทู ในการ search ตัวไอ้ลูซิอัสขึ้นมือลูซิอัสก็สามารถ normal หรือว่า special แล้วแบบได้ text ที่ search Dragon Tail Monster จากใน deck ขึ้นมือได้ อืม ก็ search เป็น Dragon Tail Pan อืม คือถ้ามัน normal หรือ special ก็ก็ search monster หนึ่งตัวนะ แล้วก็ไอ้ฝั่งเขาเนาะตีมาพันแปดแล้วสองพันแปดจะเข้าหน้าผม ผมก็ไอ้ chain Spirit Walk สวนไป banish มันแล้วก็ special ฮาเรจากมือ มารับ damage อืม ที่เขาหมอบไว้ก็เป็น Call by the Grave เนาะ แล้วก็ฝั่งผมจั่วได้ทอนสเกลแล้วไอ Ceremony chain หนึ่ง chain สองเป็นตัวเฟมิน่าสั่งฟิวชั่นเนาะ ก็เอาอาร์ทาริออนออกมาแล้วก็ฝั่งผมถมเป็นมายาวาชิโดริเอาไว้ชุบฮาเรียนะ แล้วอาร์ทาริออนก็เก็บเฟมิน่าแล้วก็ตัวลูซิอัสกับแพนเนี่ย ก็มีเทคที่สามารถ set Dragon Tail Spell Trap ได้ แล้วก็ตัว Monster Fusion ของ Dragon Tail เนี่ยจะมีเทคที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามีการ์ดลงหลุมสองใบในจังหวะเดียวกัน ในเวลาเดียวกัน ในคราวเดียวกันเนี่ย พวกมันสามารถที่จะชุบตัวเองออกมาจากหลุมได้ อืม ก็เซตเป็น Flame กับไอตัวอันนี้เนาะ ฮอนแล้วก็ไออาร์ทริออนก็เก็บเฟมิน่าขึ้นมือ จากนั้นฝั่งผมก็จะชุบฮาเระออกมาแต่ว่าเจอ Call by the Grave มันคุมกำเนิดก่อนเออน่าเสียดาย ทีนี้ไอฝั่งผมก็ทำการใช้ Tech Ancient Cloak Search Silent Boost ขึ้นมือ แล้วอันนี้คือ Misplay นะ ผมไอตั้งใจว่าจะ Normal Summon ตัว Thorn Scale ตัวนี้ แต่ว่ามือมันลั่นไปโดนปุ่มเซตเอ่อคือปุ่ม Normal กับปุ่มเซตใน E D O Pro อ่ะมันอยู่ใกล้กันมากเว้ย ผมเลยกดพลาดครับ เออนั่นทำให้ผมต้องใช้ Fog Blade ในการชุบ Thorn Scale ตัวในหลุมมา อย่างดีที่มีสำรองอะนะ แล้วก็ต่อด้วยตัวไอ้ Silent Boost แล้วก็ขึ้น Invoker แล้วก็สเปรย์ตัว Morning Star ออกมาจาก deck แล้ว Morning Star ก็ search ตัว Heroic Call ครับ แล้วก็ไออันเนี้ยเนาะทำการลิงก์ขึ้น Isolde แล้วก็ search ตัวฮาเระมาอ่าฮาเระที่เจอใบด้วย Call By ไปแล้วอะนะ แล้วก็ถมสามโดดตัว Wicked Grove ครับ แล้วก็เกียร์เบดเก็บตัวเอง จากนั้นก็ใช้เทคของตัว Silent Boost ในการ search ตัวไอเชดบิกันดีนครับ แล้วก็ทอนสเกลชูตัวเองจากหลุม แล้วก็ทำการใช้ Heroic Call กับไอตัวอันเนี้ยไอเชดบิกันดีนเสก body level สี่มา สอง ตัว แล้วก็ขึ้น Infernal Flame Banshee แล้วก็เอ่อทำการ search Nemesis Flag ขึ้นมือ แล้วก็ก่อนอื่นขึ้น Break Sword ก่อน แล้วเอา Break Sword เนี่ยยิงไอตัวทอนสเกลตัวเนี้ยที่ผมเผลอคว่ำไปอ่ะ เออ แล้วก็ยิงมันทิ้งคู่กับไอตัวกาเมลเนี่ยเนาะ เออ แล้วเอฟเฟกของแพนก็บอกว่าไอถ้าเกิดว่าเห็นโดนทำลายเนาะมันก็เก็บตัวเองครับเออแล้วก็สามารถที่จะชุบ Dragon Tail หนึ่งตัวจากในหลุมออกมาได้เนาะเออแล้วก็สเปรย์ลูซิอัสมา พอลูซิอัสได้ normal หรือว่าสเปรย์ออกมาเนี่ยก็ search Dragon Tail monster ขึ้นมืออีก ก็ search เป็นเออร์กูล่าไปเนี่ยเนาะ ทีนี้ฝั่งผมก็ขึ้น Promethean Princess แล้วที่ผมบอกเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าเห็นการ์ดจากบน field เนี่ยลงหลุมไปพร้อมกัน สอง ใบ เขาสามารถชุบมอน fusion Dragon Tail ออกมาได้ จริงๆ ลงหลุมจากมือก็ได้ด้วย จาก deck ก็ได้ด้วย ใช่ไหม เดี๋ยวผมขออ่านดีๆ ถ้าเกิดว่ามี monster สองตัวถูกส่งลงหลุมในเวลาเดียวกันอ่าก็ก็คือจากไหนก็ได้อะครับจาก deck จากมือจาก field ก็ได้ มันจะได้ชุบอ่าแล้วก็ Promethean เนาะชุบตัว Infernal Flame Banshee ออกมา แล้วก็อ่าขึ้น Amblo Well ครับ แล้วก็ Nemesis Flag ไอสเปรย์ตัวเอง แล้วเก็บ Ancient Cloak กลับมา แล้วก็ Flag Search Protoss อ่าจากนั้น Banish สามใบ Banish Invoker Isolde แล้วก็ Flame Banshee ออกนอกเกมเพื่อ special Protoss แล้ว Flame Banshee พอโดน Banish แล้วเรา control ตัว Pyro Monster อยู่เนี่ย มันสามารถ special ตัวเองออกมาจากไอโซน Banish ได้ แล้วผมก็ต้องประกาศธาตุดินด้วยโปรตอสไปเนาะ อืมล้างบอร์ดเขา ตูม แล้วก็แปะไอ้ Phoenix Gear Blade ใส่ Amber Well แล้วก็ Break Sword โขกแล้วก็โปรตอสโขกอ่านั่นแหละก็ก็ lethal แล้ว ทีนี้เรามาดูเกม สอง กัน ในเกม สอง เนี่ย หลายๆคนเห็นมือฝั่งตรงข้ามก็น่าจะเดาได้แล้วเนาะว่าในตานี้เนี่ย ฝั่งเขาชนะแน่นอน เพราะเนี่ยมีทั้ง Solemn Judgment มีทั้งอัวระแม็กซีแล้วก็อีเทลี่ของตัวทีม Regenesis เนี่ยไอตัวโทการ์ด Regenesis เนี่ยเนาะแล้วเขาได้เริ่มก่อน แล้วดูมือผม <laughs> มันมันสู้มือเขาไม่ได้แน่ๆเออเนี่ยมีแม็กซี่ผมก็ท้อแล้วอะเออก็เนี่ยครับเออเขาเปิดด้วยตัวโทการ์ด Regenesis เนาะแล้วก็โดดตัว Regenesis Archfiend Bemidbar ออกมา ไปเนี่ยถ้ามันได้ normal หรือ special เขาสามารถที่จะ search Regenesis การ์ดจากใน deck หรือว่าเก็บจากโซน Banish ขึ้นมือได้หนึ่งใบอืมก็ search มาเป็นตัวอันเนี้ยครับ spell ชื่ออะไรนะ ไอ้ Regenesis เออ spell ชื่อ Regenesis เลย เขาสามารถที่จะไอ้ search Regenesis การ์ดหนึ่งใบขึ้นมือได้เนาะอ่าก็ search เป็นตัว negate ตัวนี้มา ไอ้ Regenesis Sage Shemot เนี่ยอ่าก็ special จากมือแล้วก็หมอบ Solemn Judgment ฝั่งผมก็ activate ตัวไอ้อันเนี้ย Reinforcement แล้วก็เจออัวระขัดแถมโดนแม็กซีด้วย โอ้ my god ผมก็ activate ตัว Talent ดูมือเขา อันที่จริงผมควรจะเลือกจั่วมากกว่า หรือว่าเลือก take control มากกว่า อืมแต่แต่นั่นแหละ อยากดูมือเขาอะนะว่าเขาถืออะไรไว้ แล้วเขาก็เนี่ยครับ เปิด Solemn Judgment ใส่ตอนที่ผม normal ฟูริก็นั่นแหละ เออก็ก็หมดก๊อกแล้วครับ ต้องต้องหมอบตัว Fog Blade แล้วก็ Spirit Walk แล้วก็ผ่าน ทีนี้ตัวนั้นก็ลงหลุมตอนจบ turn เนาะแล้วก็พอมันลงหลุมปั๊บในตอนจบ turn มันก็สามารถที่จะเก็บตัวเองขึ้นมือได้อืมทีนี้เขาก็ top deck เป็นใบนี้ลูซิอัส <laughs> ก็ normal มา search จะ Fog Blade ใส่แล้วก็เจอใบนี้มันขัดนะเนาะเชมอตขัดโยนไอตัวไอเบมิดบาร์ลงหลุมอ่าก็ negate Fog Blade ผม แล้วเขาก็ได้ search เป็นเฟมิน่าแล้ว Regenesis ไอ spell ไปเนี่ยก็ banish ตัวเองแล้วก็ชุบเบมิดบาร์ออกมาได้ด้วย โอ้โห เบมิดบาร์ก็ไอสเปรย์มาแล้วก็ search อันนี้อีกไอ dragon ตัวเนี้ยเนาะครับ จากนั้น อ่าเฟมิน่าก็ทำการขึ้นอาร์ทาริออนเนาะ อ่าแล้วก็ อาร์ทาริออนเก็บเฟมิน่าแล้วก็มีเซตหนึ่งด้วยเออไม่ใช่ไม่ได้เก็บไอเฟมิน่าดิเก็บไอตัว Regenesis มังกรตัวนี้ แล้วไอตัวเนี้ยก็สามารถที่จะ sac ตัวเองแล้วยิงแผงหลังได้หนึ่งใบ อืม แล้วก็เนี่ยครับ damage มันพอปิดเกมแล้วสามพัน สองพันห้า สองพันห้าเนี่ยเนาะ อ่าตอนนี้ก็เลยแพ้ไปครับ ก็ นั่นแหละนะ มือเขามันดีจริงๆอะ่ะ ก็เลยแบบ อ่ะ ก็ ต้องให้เขาไป แล้วก็มาดูเกมสามกันบ้าง ในเกมสามเนี่ย ฝั่งผมได้เริ่มก่อน แล้วก็มือเปิดมี Aqua Dolphin ก็เลย Normal Summon Aqua Dolphin ไป แล้วก็โยนไอ้มายาวาชิโดริลงหลุมเพื่อดูมือเขา แล้วก็เห็นว่าเนี่ยถืออัวระเอาไว้ แล้วก็ถือบิสทิลแมกนัมฮัตเอาไว้ด้วย ผมก็เลยกระชากอัวระลงหลุมมา มันจะได้ไม่ต้องมาขัดโอฮิเมะผม อืม แล้วก็ activate โอฮิเมะ search ไอเซเรโมนีขึ้นมือ แล้วก็โยนฟอกเบรดลงหลุมไป แล้วก็ ทำการกด text เซเรโมนีสเปรย์โอฮิเมะจากมือ แล้ว banish เซเรโมนีเพื่อถมเอ่อฮาเระลงหลุมไป แล้วก็ activate ตัว อันเนี้ยอะไรนะมายาวาชิโรริ ชุบฮาเระกลับมาแล้วฮาเระก็ search ตัวอาราเบสขึ้นมือ แล้วก็ทำการลิงก์สองขึ้นไออันนี้เคลบินี่แล้วก็ถมกราฟจะให้กราฟมันสเปเซีย แต่ว่า เจอแมกนัมฮัตมันคุมกำเนิดก่อนเอ่อเจอเตะออกนอกเกมก่อน ยังไม่ทันได้ Activate Effect เลย ก็เลย อ่าไม่เป็นไรครับเรายังมีตัวเอ่อ Talent น่ะเนาะ ก็ใช้ Talent เนี่ย Take Control ตัวอันนั้นมา แล้วก็ทำการลิงก์ขึ้น Rusty Bardiche เนี่ยตัวมันเป็นธาตุมืดอะเนาะไอตัวอันนี้ก็เป็นลิงก์สองธาตุมืดด้วยมันเลยขึ้น Rusty Bardiche ได้อ่า แล้วก็ถมไอ Ancient Cloak ลงหลุมไปแล้วแปะเฉดวิกันดินด้วยเอฟเฟกของ Rusty Bardiche แล้วก็ Banish ตัว Fog Blade ชุบตัว Ancient Cloak แล้วก็ Ancient Cloak เอ่อทำการ buff stat ของ Rusty Bardiche เป็น สองพันเก้าร้อย แล้วก็ ทำการแปะ Arabesque ใส่โอฮิเมะ แล้วเด้งนางกลับมาแล้วก็สเปรย์ฟูริออกมา จากใน deck จากนั้นฟูริก็ search trap อ่า search Spirit Walk เนาะแล้วก็ทำการ Exceed ขึ้น Invoker Invoker ก็ถอดไส้แล้วสเปรย์ Morning Star Morning Star ก็ เอ่อทำการ search Heroic Call ขึ้นมือ แล้วก็ขึ้น Isolde Isolde ก็ search ตัวอันนี้มา Stain Grief แล้วก็ ถมสามถมเป็นเอ่อ Gear Blade แล้วก็ Fire Dance แล้วก็ Arabesque ในการที่จะสเปรย์ ทอนสกิลออกมาจาก deck อืม แล้วก็ เอ่อ Gear Blade เก็บตัวเอง แล้วก็ทอนสเกลกด text discard หนึ่งใบ แล้วก็ถมตัวไอ้ Regret Globe ผมก็ discard ตัวเอ่อ Stand Grief ไปเนาะอืมจากนั้น ตัว Ancient Cloak ก็ search Silent Boost ขึ้นมือ อ่าแล้วก็ ทำการ special มัน แล้วก็ activate ตัว Heroic Call กับ Shade Brigandine ได้ body level สี่มา สอง ตัว ก็คือ Morning Star กับไอ้ Shade Brigandine เนี่ย แล้วก็ทำการ Exceed ขึ้น Infernal Flame Banshee แล้วก็ Flame Banshee search ตัวไออันนี้ Nemesis Flag แล้วก็ทำการ Exceed ขึ้น Break Sword ด้วย แล้วก็ใช้ สาม ตัวเนี่ย ขึ้น Apollousa แล้วก็ Flag เก็บตัวกราฟกลับเข้า deck แล้วก็ special ตัวเอง แล้วก็ search Protoss จากนั้น special Protoss ด้วยการ Banish Aqua Dolphin Infernal Flame Banshee แล้วก็ เอ็ม เอ็กซ์ Saber Invoker จากในหลุมออกนอกเกมไป แล้ว Infernal Flame Banshee พอโดน Banish ปั๊บ เราเห็นว่าเรา control Pyro Monster อยู่ มันก็สามารถ special ตัวเองกลับมาจากนอกเกมได้ <coughs> อ๋อคอเริ่มแห้งแล้ว โทษทีอ่าแล้วก็ ทำการลิงก์ขึ้น Promethean Princess เลย คือผมไม่ประกาศธาตุโปรตอส เพราะว่าเจอ Dragon Tail ที่ใส่แพ็กเกจ Regenesis แบบเนี้ย มันเป็น deck ที่แบบ multi-color เนาะเอ่อ multi element เอ่อการประกาศโปรตอสไปเนี่ย มันเลยจะไม่ค่อยได้ผลนะนะ ก็เลยอันนี้เลย ขึ้นอพโลซาดักไว้ แล้วก็ ทำ Amber Well ออกมา แล้วก็ search Fog Blade แล้วก็ ไอถมตัวอันนี้ ไอวิงลงหลุมไปแล้วก็ผ่านแค่นี้เลย อืม คือประกาศธาตุไปมันไม่มีผลอะไรเขายังเล่นได้อยู่แล้วเอ่อถ้าเกิดว่าจะประกาศธาตุดินให้เขาเล่นไอ้มอนฟิวชั่น Dragon Tail ไม่ได้เนี่ย ธาตุดินเราก็ ไอ้ special ออกมายากอีกอะเออ deck นี้มัน special ธาตุดินยากครับ มันจะมีธาตุดินแค่ไอ้ Morning Star กับไอ้ตัว เอ็ม เอ็กซ์ Saber Invoker เนาะอ่าก็เลย ประกาศธาตุดินลำบากมาก อืม แล้วผลของ Magnum Heart เนาะก็ search ตัว Regenesis Dragon ตัวนี้มา อืม พอประกาศธาตุดินไม่ได้เอ่อแล้วแบบประกาศธาตุไปแล้วมันก็ไม่มีผลกับ Engine Regenesis ด้วย ผมเลย โอเคทำบอร์ดประมาณนี้มาครับ แล้วก็ปล่อยให้มันแตกไปเอ่อพอบอร์ดแตกปั๊บ แล้วเขาตั้งมอนตัวใหญ่มาเนี่ย พอเข้า turn เราเราก็สามารถที่จะชุบไอ้มอนมิคังโกะออกมา แล้วก็ทำ โอ ที เค ได้อะไรได้แบบเนี้ยเนาะ อืม ก็ ให้บอร์ดพวกเนี้ยมันขัดฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดนะ อืม ก็ ฝั่งเขาเอ่อ normal ตัวมือมาก่อนเนาะแล้วจะ fusion summon ผมก็ใช้อโพเนเกตไป แล้วก็ตัวเบมิดบาร์ก็เออจะ search ใช่ปะผมก็อันนี้ไปเอ่อ Fog Blade ใส่มัน แล้วก็ฝั่งเขา special Regenesis Dragon ตัวนี้มา ผมก็ทำการยิงมันออกก่อน อืม แล้วฝั่งเขาก็ chain สวนเนาะด้วยเทคของมันที่ Clear Effect สามารถสังเวยตัวเองแล้วก็ยิง Spell Trap ได้หนึ่งใบ อืม ก็ยิงไอ้ Spirit Walk ของเราเนาะ แล้วผมก็ชุบ Promethean Princess พร้อมกับยิง Amber Well ลงหลุมไป อ่า ทีนี้ฝั่งเขาก็ battle แต่ว่าเอ่อโขกมาไม่ได้เพราะว่า Fog Blade มันอันนี้อยู่ ขัดการโจมตีของไอ้ตัวเบมิดบาร์อยู่ อ่าเขาก็ทำการ special ตัวนี้มา ไอ้ Genesis God Deuteronomion เอ่อ Nominon เออชื่อแม่งอ่านยากครับ แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยก็คือพอมันได้ special มาปั๊บ เขาสามารถที่จะ set Regenesis Spell Trap จากใน deck ได้หนึ่งใบ ผมก็เอ่ออโพ negate ไป แล้วก็ฝั่งเขาใช้ เค ทู Dragon Tail เนาะเออแล้วทำการขึ้นตัว Arthalion มา แล้วก็ Arthalion เด้งตัว Promethean Princess แล้วก็ตัวเอ่อ Dragon Tail Mer เนี่ยก็บอกว่าไอ้ลงหลุมในฐานะ Fusion Material ปั๊บเขาสามารถ set Dragon Tail Spell Trap จากใน deck ได้หนึ่งใบ แล้วก็ Negate Effect ของ Face Up Monster บนบอร์ดได้หนึ่งตัว อืม แล้วก็ตัวไออันนี้เฟมิน่าเฟมิน่าก็บอกว่าลงหลุมในฐานะ Fusion Material ปั๊บ ก็จะ set Dragon Tail Spell Trap จากใน deck ได้หนึ่งใบเนาะ อืม ก็อโพ negate ไป แล้วก็เนี่ยเซตเป็นราฮู Dragon Tail แล้วก็ negate อโพผม แล้วก็เด้ง Promethean Princess ผมเนาะ ทีนี้ผมก็ activate ตัว Fog Blade ในหลุมเพื่อชุบไออันนี้มา ชุบ Break Sword ออกมา แล้วให้ Break Sword เนี่ยยิงราฮู Dragon Tail ทิ้ง แล้วเขาก็ขึ้น Little Knight ครับอ่า Banish Rusty Bardiche แล้วก็ขึ้น Typhon Typhon ก็ทำการเด้งตัว Break Sword ผม แล้วด้วยความที่มันชุบมาจากไอ้ Fog Blade แล้วเนาะ นั่นทำให้มันโดน Banish แทนที่จะโดนเด้งกลับเข้า Extra Deck อืม แล้วเขาดันปล่อย body stat สองพันเก้า เอาไว้ ผมเลยอันนี้เลย เอ่อ มีโอกาสในการทำ โอ ที เค ครับ ก็ search อันนี้มา search ฮาเระมา แล้วก็ special ฮาเระแล้วก็ใช้ตัวไออันเนี้ยอะไรนะ Phantom Knight Wing อ่าในการชุบตัวสเตนกรีฟออกมาแล้วก็ทอนสเกลออกมาด้วย แล้วก็โยน Gear Blade ถมตัว Ancient Cloak แล้วก็ไอทำการเก็บ Gear Blade แล้วก็ Exceed ขึ้น Break Sword ครับ แล้วก็ แปะเกียร์เบดให้ฮาเระแล้วก็ search ตัวไออันนี้มาด้วย search ตัวเซเลนบูสแล้วเขาก็ยอมแพ้เนาะคือในตรงจุดเนี้ยผมสามารถที่จะฮาเระตีเบิลอ่าแล้วก็ไอเบรกซอสตีเบิลได้ damage มันก็เกิน แปดพันอ่ะนะอืมก็ โอ ที เค ไปอะไรไป สภาพมันก็ประมาณนี้ครับ กับการตบตีกับ deck Dragon Tail เนี่ยเนาะถามว่า deck มันเก่งไหมมันก็ถือว่าเก่งนะ คือถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันได้ fusion summon สักทีเนี่ย มันจะมีอะไรต่อมีอะไรตามมาเต็มไปหมดเลย ทั้ง text ของมอนฟิวชั่นบนบอร์ดแล้วก็ text ของมอน Dragon Tail ในสุสานที่ทั้งสามารถ set spell trap Dragon Tail ได้ แล้วก็สามารถใบมอนบนบอร์ดได้ เด้งการ์ดบนบอร์ดได้ หรือว่ายิงการ์ดบนบอร์ดนู่นนี่นั่นนะเนาะเยอะแยะเต็มไปหมด อืม คือนั่นแหละ ถ้ามันได้ fusion summon ก็การันตีว่าการ์ดบนบอร์ดเราเนี่ย หายแน่ๆประมาณใบสองใบอะ <laughs> ครับ นั่นแหละ เออ นั่นก็เป็นความน่ากลัวที่เราต้องเจอเวลาเจอกับ deck Dragon Tail เนี่ยเนาะ แล้วก็มันคืน resource เก่งด้วยใช่ปะเออมันมีตัวอาร์ทาริออนที่สามารถที่จะเด้งการ์ดทั้งจากในหลุมแล้วก็บนบอร์ดขึ้นมือได้ มันก็สามารถที่จะเก็บการ์ดแบบเฟมิน่าจากในหลุมขึ้นมือได้แบบเนี้ย แล้วก็เอามาใช้ fusion summon ต่อใน turn ฝั่งเราแบบนั้นนะเนาะ เออ นั่นแหละ ครับ มันมันเก่งทั้งตอนเริ่มก่อนแล้วก็เริ่มหลัง แต่จากที่ผมเห็นเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราสามารถเอาเฟมิน่าออกไปได้อะเออสามารถที่จะ call by มันออกไปได้ หรือว่าเออโฉบมันออกไปได้ ด้วยทางใดทางหนึ่งอะมันก็จะทำให้เราสู้กับ Dragon Tail ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยเออแล้วก็ deck มันไม่ได้มี negate ด้วย มันจะมี negate แค่ในรูปแบบของตัว trap ชื่อฮอนหรือว่าชื่อเฟลมนี่แหละ เออ นั่นแหละ มันจะมีแค่นั้นแล้วเราสามารถที่จะใช้ board breaker ในการที่จะแหกบอร์ดมันได้ค่อนข้างง่ายครับ คือล่อ negate ไอตัว trap พวกนั้นไปก่อน แล้วก็ปา board breaker ไปอะไรไป แค่นั้นบอร์ดมันก็แตกแหละ อืม คือบอร์ดมันแตกง่ายครับ อ่า แต่ว่าคืนของเก่งแล้วก็ไอแงะบอร์ดเก่งอะไรเก่งแบบเนี้ยเนาะ อ่า นั่นแหละ นั่นคือ Dragon Tail โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าอยากสนับสนุนผมเนี่ย ก็สามารถที่จะ donate ในช่องทางใน description ใต้คลิปได้ หรือว่าจะ Super Chat หรือ Super Thanks ก็ได้ หรือว่าจะ Sub Member ก็ได้ Sub Member นี่ก็เอ่อยี่สิบ บาทต่อเดือนครับ เราจะได้ emote ไปใช้กันในช่องคอมเมนต์ ในช่องแชทอะไรแบบเนี้ยเนาะ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ